เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Fishing Land ที่อยู่ใน chain wax นะก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวเกมตกปลาเท่านั้นนะเพื่อนๆเรากลับมากับ chain wax นะครับเพื่อนๆก็ Fishing Land นะครับเป็นเกมที่เพิ่งเปิด ส่วนตัวผมได้เข้าไปเล่นนะครับเมื่อ 2-3 วันก่อนแล้ว แล้วก็ในเรื่องของตัวระบบต่างๆ ผมก็มันก็น่าสนใจดีนะครับในเรื่องของตัว gameplay โอเคนะครับในเรื่องของตัวหน้า Website นะครับจะมีในเรื่องของตัว trailer นะครับให้เราดูนะ ก็ตรงนี้เพื่อนๆสามารถดูได้นะครับในเรื่องของตัวโซเชียลมีในเรื่องของตัว Discord ทวิต Facebook แล้วก็ Atomic ในการซื้อขายนะครับกดเล่นเกมตรงนี้เลย Play Now พอเลื่อนลงมานะครับจะมีในเรื่องของตัวแพ็ค เพชรแพ็คในการเปิดหาเบ็ดนะครับคือเกมนี้นะครับจะเป็นระบบของโทเค็น2เหรียญนะครับเพื่อนๆจะเป็นเหรียญ fish กับเหรียญ iron นะครับเบ็ดจะเป็นเบ็ดตกปลากับเบ็ดแม่เหล็กนะครับดูในเรื่องของตัวหา iron นะก็ในเรื่องของตัวแพ็คนะครับวันนี้ก็ไม่ได้มาเปิดให้เพื่อนดูนะครับแต่จะมาอธิบายในเรื่องของตัวระบบในเกมคร่าวๆนะครับมีฟังก์ชันอะไรบ้าง แล้วก็วันนี้มีการอัปเกรดขึ้นมาอัปเดตขึ้นมานะครับในเรื่องของ ในโหมดการ burn NFT นะครับหรือว่าอัปเกรดในเรื่องของตัว NFT นั่นเอง ก็ตรงนี้เพื่อนๆถ้าใครเป็นสายกาชานะครับอยากเปิดแพ็คสุ่มแพ็คอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับก็ดู rate ตามนี้นะ Common Rare นะครับ Legendary แล้วก็Mythic นะครับตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยโอเคนะครับพอเลื่อนลงมานะครับก็ในเรื่องของตัว Collection NFT นะครับจะมีในเรื่องของตัวละคร เพื่อนๆต้องมีในเรื่องของตัว Baby Boy นะครับแล้วก็มีเบ็ด สองอย่างนี้นะครับถึงจะเล่นเกมได้ ถ้าเรามีแค่เบ็ดเราไม่มีในเรื่องของตัวละครเราไม่สามารถเล่นได้นะครับ ในเรื่องของตัว NFT ที่ผมรู้คร่าวๆมา ก็คือมีได้ 3-5 อันมั้งถ้าผมจะไม่ผิดนะครับ แต่ในการอัปเกรดคือใช้ 3 อันนะ โอเคนะครับ ก็ตรงนี้เลย roadmap ตอนนี้นะครับ อย่างที่ เล่นกันอยู่นะครับ น่าจะเป็นในเรื่องของตัว สีฟ้านะครับที่สำเร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็ เขาวางแผนไว้ถึง part 6 เลยนะเพื่อนๆ ก็ตรงนี้ก็ไม่รู้จะถึงหรือไม่ถึง แต่ส่วนตัวของผมอะผมชอบนะครับสำหรับเกมนี้นะในเรื่องของรูปแบบนะครับ แต่เราก็ต้องพูดถึงโดยรวมนะครับว่าคนสนใจมากสนใจน้อยนะครับ คือเกมมันจะไปต่อได้ก็คือต้องมีผู้เล่นหรือว่ามีนักลงทุนประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัว Atomic นะครับใน Atomic นะครับอันดับของตัวเกมก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะครับก็อยู่อันดับล่างๆเลย ส่วนมากถ้าเพื่อนจะเลือกตัวเกมในเรื่องของตัว chain wax เนี่ยก็จะติด top 10 หรือว่า top 5 อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณานะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ ตัวเกมเราเลื่อนลงมานะครับ แต่อย่างน้อยเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ สิ่งที่น่าตกใจก็มีแต่ Farmer World นะครับที่เริ่มร่วงลงไปแล้วนะครับ ก็กระแสเนาะนะครับ มันก็ ถึงเวลานะครับ ถึงเวลาเราก็ต้องจากลากัน เป็นเรื่องของปกติของตัว NFT เกมไม่ปิด มันก็อยู่ได้นะครับ <laughs> เกมไม่ปิดมันก็ตามราคาเหรียญนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เราก็มาเข้ามาในเรื่องของตัว Fishing Land นะครับ ตรงนี้ก็เลือกในเรื่องของตัวเบ็ดดูกันก่อน ตอนนี้ราคาเบ็ดนะครับอยู่ที่ 23 ดอลนะครับเพื่อนๆก็อันนี้คือถูกสุดนะ179 WAX นะครับตรงนี้เพื่อนๆก็ลองไป หาในเรื่องของตัวราคานะครับประมาณ800กว่าบาทนะเพื่อนๆก็ตรงนี้ผมจะบอกเพื่อนนะครับราคามีเปลี่ยนแปลงทุกเมื่อนะครับคลิปผมลงไปราคาอาจจะขึ้นราคาอาจจะลงเพื่อนๆต้องรับความเสี่ยงเองให้ได้นะครับตัวนี้เป็นเบ็ดตกปลานะครับแล้วก็เบ็ดแม่เหล็กอันนี้คือ common นะก็ แร่นะครับเท่าไหร่ประมาณ 1,000 ดอลนะครับประมาณ 3,000 กว่าบาทแล้วก็ legend นะครับ legend เนี่ยก็คือ200 ดอลส่วนตัวผมว่า ถูกมากเลยนะแล้วก็การ์ดน้อยนะครับเนี่ยเบ็ดน้อยมากเลยมีแค่3ชิ้นเอง แล้วก็ตัวของ mythic นะครับไม่มีเลย mythic จะเกิดขึ้นได้ก็คือต้องเกิดการ craft นะครับเพื่อนๆก็คือ common อ่ะเป็นตัว key หลักนะครับ key หลักคือ common แปลว่า common ปล่อยในตลาดออกมาเยอะมากเลยนะเพื่อที่จะทำให้เรา craft นะครับแต่บางคนก็ยังไม่ขายไง แพงสุดก็80 ดอลเลยนะครับอันนี้ก็ เพื่อนๆก็พิจารณาดูนะในเรื่องของตัวแพ็คนะครับก็ราคาถูกสุดก็น่าจะเป็น อันนี้เราต้องดูถูกสุดเลยเนาะก็ประมาณ630 WAX นะครับถ้าตีเป็นดอลลาร์ก็ประมาณ84 ดอลนะครับอันนี้ แพงอยู่นะทำไปเล่นไปนะครับใครที่รู้สึกว่าตัวเองดวงดีนะครับถูกรางวัลที่1บ่อยก็สุ่มเลยนะครับเพื่อนๆอาจจะได้ในเรื่องของตัว mythic เลยนะครับ 0.5 แล้วก็ได้ Energy ในการตกปลาเยอะนะครับก็ประมาณนี้เลยงบคร่าวๆก็23 ดอลนะครับ23 ดอลแล้วก็เราไปซื้อในเรื่องของตัว character หรือว่าตัวละครนะครับ4ดอลก็จะประมาณตกอยู่27 ดอลถึง30 ดอลนะครับประมาณงบประมาณ 1,000 บาทนะครับเพื่อนๆแต่ในเรื่องของตัว ROI ผมไม่สามารถบอกเพื่อนๆได้จริงๆนะครับเพราะว่า ในตลาดการซื้อขายอ่ะนะครับมัน ก็มีในเรื่องของการเทเหรียญอะไรต่างๆนะครับแล้วก็กระแสช่วงนี้ด้วยนะครับมัน เป็นอะไรหลายๆอย่างนะครับที่ ซบเซาลงไปในเรื่องของ NFT อันนี้ผมเพื่อนๆก็น่าเข้าใจนะครับใครที่จะแบบสนุกๆนะครับคิดว่าเติมเงินเติมเกม 1,000 บาทอันนี้ก็ลองพิจารณาดูลองศึกษาดูนะครับลองวัดความเสี่ยงดูอ่ะโอเคนะเพื่อนๆก็ตรงนี้หมดไปแล้วล่ะโอเคในเรื่องของตัวราคาเหรียญเดี๋ยวผมจะพอพูดตอนท้ายคลิปให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่าอัตราการขุดมันเป็นยังไงนะครับคือ2เหรียญนี้ใช้นะครับในเรื่องของ use case ในการใช้เหรียญก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆแต่ตลาดนะครับถ้าเพื่อนๆเห็น volume 24 ชั่วโมงเนี่ยมีคนซื้อขายนะครับรวมๆแค่ 3,000 เองนะครับ 3,000 3,100 3,200 เองนะครับเพื่อนๆน้อยมากเลยนะ นะครับถ้าวัดในเรื่องของตัว ตลาดหลักๆเลยนะครับเดี๋ยวถ้าเรามาดูนะเกมอื่นๆก็จะมีตัวเลือกเยอะกว่าคนก็อาจจะไปเกมนู้นเกมนี้มากกว่านะครับอันนี้ก็แล้วแต่สำหรับในเรื่องของพิจารณาสำหรับของเพื่อนๆเลยส่วนตัวนะครับผมก็จริงๆเราก็ควรที่จะดู volume ไว้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับเล่นเกมไหนถ้ามันมีสภาพคล่องมากกว่าเกมนั้นก็จะตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆก็ได้นะครับโอเคก็ตามนี้เลยเดี๋ยวเราค่อยมาดูในเรื่องของตัวราคาว่า1วันถ้าเราจะขายเนี่ย มันจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเคนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยนะครับ ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ เพื่อนๆต้อง staking นะครับ150-200 แต่จริงๆผมว่าประมาณ100 WAX เนี่ยก็น่าจะพอแล้วนะครับ100 WAX ก็ประมาณ 400 บาทนะ ก็คือเตรียม staking ไว้ด้วย ถ้าใครเล่นเกมอื่นๆ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ ช่วงนี้ CPU ก็เขียวนะสำหรับที่ผมดูนะครับ เขียวสบายใจสบายตาดี โอเคนะ เราเข้ามาในเรื่องของตัวเกมแล้วนะครับ มันจะมีให้ติดตั้งในเรื่องของตัวละครนะครับ แล้วก็ไปเลือก land ตอนนี้ land ยังไม่เสียค่าฟรีนะครับเพื่อนๆ สามารถเข้าไป enjoy ได้นะครับ จะมีในเรื่องของตัวออฟไลน์กับออนไลน์นะครับ ออฟไลน์ก็เล่นแค่คนเดียวนะครับ ออนไลน์เราก็อาจจะแบบมีเพื่อนเราอาจจะไปเจอ community ในตัวเกมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นออฟไลน์แล้วกัน ออฟไลน์กับออนไลน์ณเวลาตอนที่ผมอัดคลิปมันไม่เหมือนกันนะครับ มันไม่แตกต่างกันนะ โอเคนะครับ เราเข้ามานะครับ กดในเรื่องของตัวลูกศรในคีย์บอร์ดในการเล่นนะ โอเคเนี่ยครับ เราก็จะเดินแบบนี้เลย เห็นปะเราจะเดินไปใกล้ตกปลา มันก็จะมีในเรื่องของตัวอันนี้เด้งขึ้นมา ผมจะบอกเพื่อนเลยนะครับ ผมยังไม่ได้ใช้บอทนะครับเพื่อนๆ ก็คือว่ากดมืออยู่นะครับ ก็บางทีก็กดบ้างเลยเวลาบ้างนะครับ เพราะว่าผมก็มองว่า ยังไม่มีบอทอะนะครับ แล้วก็เราเสียค่าบอท บอทเขาทำก็แพงอยู่นะครับ ประมาณ 300-500 บาท ไม่แน่ผมอาจจะนั่งเขียนบอทเอง อันนี้ก็ ลองดูนะครับ ใครที่ ดูจากผมอยากได้บอทนะบอทในการเขียนเองแบบปลอดภัย 100% เลยนะครับ บอทเปิดคอมเนี่ย ก็ลองทักมาถามผมก็ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับ ว่ามันเขียนได้หรือเปล่านะ เป็นอาจจะเป็น auto click แหละนะครับ มันไม่ใช่บอทหรอกนะ เรียกว่า auto click ดีกว่า เนี่ยนะครับ ก็เกมประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงฟังก์ชันก่อนละกัน อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ ว่าเกมเนี้ย เป็นระบบโทเค็น2เหรียญ เป็นเหรียญ fish กับเหรียญ iron นะครับ เบ็ดมี 2 ประเภทนะครับ ก็เป็นเบ็ดตกปลากับเบ็ดหาเหล็กนะครับ เหล็กนี้จะเอามาซ่อมนะครับ แล้วก็ เบ็ดในเรื่องของตัวแม่เหล็กก็จะเอาเหรียญปลาไปซ่อมนะครับมันจะเป็นใช้สลับกันนะ ใครที่จะทำ balance เนี่ยผมไม่แนะนำแล้วกันนะครับ จะปวดหัวเปล่าๆ เพราะว่าในการตกปลานะครับ หรือว่าในการซื้อเหยื่อเนี่ยเพื่อนๆต้องใช้เหรียญนะต้อง ซื้อใช้เหรียญในการซื้อนะครับ โอเคนะ ฟังก์ชันก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้จะมีในเรื่องของตัว EXP นะครับ เก็บเลเวลด้วยนะครับ ในอนาคต เลเวลจะมีผลในเรื่องของการตกปลานะครับแล้วทีนี้ก็ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็นอกนั้นก็เป็นพรีเมียมแล้วก็อื่นๆนะครับ ในตรงนั้นในฝั่งซ้าย แล้วก็ช่องแชทนะครับ อย่างที่ผมบอกตอนเช้าๆจะมีคนมายืนตกปลาเยอะ ถ้าเราเล่นหมวดออนไลน์ ตรงนี้เราก็ สามารถแชทคุยกันได้นะครับ เขาสร้างเกมเพื่ออนาคตจริงๆนะเพื่อนๆ เราสามารถเดินได้นะครับ ตรงนี้ จริงๆเราจะเติมอะไรเข้าไปก็ได้นะเพื่อนๆ ส่วนมากเราจะเห็นเกมที่ ใช้เมาส์คลิกหรือว่าใช้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้อาจจะเป็นเกม chain wax เกมหนึ่งที่อาจจะใช้คีย์บอร์ดในการเล่นนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอกเนาะ Unity อ่ะใช้ Unity สร้างอ่ะนะครับ แค่ใช้ระบบในเรื่องของตัวโทเค็นเข้าไปเท่านั้นเอง โอเคนะครับ ก็ตรงนั้นตรงฝั่งซ้ายเรียบร้อยแล้ว ฟังก์ชันนะครับ ในเรื่องของตัวกระเป๋าจะมีในเรื่องของ เหยื่อนะครับ เพื่อนๆต้องกดเอาเหยื่อเข้ามาในเกมก่อนนะครับ แล้วก็เอาเบ็ดเข้ามาในเกมนะครับ มันก็จะ ขึ้นมาตรงสะพานให้เรานะ ถ้าเรามีเบ็ดหลายอันมันก็จะมาเรียงตรงนี้นะครับ โอเค ก็อันแรกคือกระเป๋าผมกดผิดนะ ตรงนี้นะครับ กระเป๋า แล้วก็ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ตัวพาส โอเคนะครับ อันที่2จะเป็นตลาด ตรงนี้นะครับ จะเป็นมีในเรื่องของเหยื่อสีฟ้ากับเหยื่อสีเขียว อันนี้ก็โบนัสที่แตกต่างกันนะ โบนัสนี้จะคือโบนัสเหรียญนะครับเพื่อนๆคือเราตกอะตกจะมีเท่าทุนกับขาดทุน ถ้าเราตกพลาดเราก็เสีย1เหรียญนะครับ เสีย1เหรียญหรือว่า2เหรียญนะ แต่ถ้าเพื่อนๆตกได้นะครับ ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่3นะครับ แต่ถ้าโชคดีก็อยู่ที่5 ถ้ามีโบนัสติดไม้ติดมือมานะ เราจะได้ตกปกตินะครับ ค่าปลาก็คือ3เหรียญนะครับ3เหรียญนะ แล้วก็โบนัสคือ2ก็จะเป็น5ใช่ไหมหักไป1ก็คือเราจะได้ชั่วโมงละ4นะครับ โอเค ตรงนี้ผมซื้อเรียบร้อยแล้ว เหยื่อของผมมีเหลืออยู่2นะครับ ก็โดยรวมนะครับ มัน มีเท่าทุนนะ ผมยังไม่ได้ตกพลาดนะครับ ตรงนี้เลย อันที่3จะเป็นในเรื่องของ เบ็ดนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นการอัพขั้นหรือว่าเป็นอะไรนะหรือว่าเป็นการ craft นะครับ เนี่ย สมมติถ้าเราอยาก craft เนี่ยนะครับ เราอยาก craft อันนี้ craft ไม่ได้ ทำไม craft ไม่ได้เนี่ยฮะ <laughs> นะครับ อันนี้คือการ craft นะครับ อันนี้ต้องใช้ในเรื่องของตัว common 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 3ใบนะครับ เพื่อมาเป็นอย่างนี้ มันก็แตกต่างกันตรงไหนวะเนี่ย มันแตกต่างกับอัปเกรดยังไงเนี่ยเพื่อนนะครับ อันนี้ก็คืออัปเกรด อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว อันนี้คือไม่ได้ใช้เหรียญนะครับ แต่มีโอกาสแตกใช่ไหม แต่อันนี้ใช้เหรียญจะไม่มีโอกาสแตก อันนี้อาจจะตามนี้นะ อันนี้เขาเพิ่งอัปเกรดเข้ามานะครับ อัปเกรดเข้ามาเลยนะครับ ใช้เหรียญ200นะครับ200 เท่ากันนะ ก็จะเปลี่ยนเป็น rare นะครับ ใช้ทั้งหมด3การ์ด แปลว่าอะไร แปลว่าเพื่อนๆสามารถเลือกได้2อย่างนะครับ อย่างนี้จะมีเหรียญเพิ่มเข้ามา แต่อย่างนี้ไม่เสียเหรียญนะครับ แต่มีโอกาสแตกนะ อันนี้ก็ต้อง ดูดีๆนะครับ ดูดีๆ <laughs> โอเคนะน่าจะเข้าใจนะครับ ฟังก์ชันนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ฝากถอนก็ติดฟรี 5% นะครับ สามารถถอนได้เลยนะครับ จะถอนตอนไหนไม่มีกักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆอยากถอนเลยก็ได้ อยากทำอะไรเลยก็ได้นะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับ ในเรื่องของการตกปลาผมจะ cooldown นะครับ ใช้ energy 10 เท่ากับ 1 ชั่วโมงนะครับ แปลว่าวันหนึ่งผมจะ ตกปลาได้ 12 ครั้งนะครับ แล้วก็ cooldown ในการรีนะครับ รีในเรื่องของ energy คือ 12 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็พอรีเสร็จเราต้องกดซ่อม โดยใช้เหรียญ iron ในการซ่อมนะครับ ก็ขึ้นอยู่นะครับ ขึ้นอยู่กับตามตัวของความ rare ของ NFT ของเรานะครับ ผมจำไม่ได้อะนะครับ 12 หรือเปล่านะครับ ที่ผมซ่อมนะ โอเคนะครับ วิธีการเล่นนะครับ เราก็มากดตรงปลานะครับ แล้วมันก็จะโยนเบ็ดออกไป ตรงนี้เพื่อนๆต้องระวังไว้ด้วยนะครับ ในการตกปลานะ สีแดงเนี่ยต้องหยุดนะครับ แต่เวลาเรากดหยุดเราต้องดูสีฟ้าไปด้วยนะ ถ้าสีฟ้าหมดนะครับ ก็คือเรา fail นะ แต่ผมก็ตกมาไม่เคย fail ละเราก็เป็นจังหวะก็ได้ ไม่มีเวลาจำกัดนะครับ แต่อย่าให้สีฟ้าหมดเท่านั้นแหละ <laughs> แค่นั้นเลยนะครับ แล้วเราก็กดยืนยันในเรื่องของตัว transaction แล้วก็เรียบร้อยเรามาดูกันนะครับ ว่าผมจะได้เท่าไหร่ โอเคนะครับ ผมได้ 3 นะครับ3ไม่มีโบนัสนะครับ เนี่ยตรงฝั่งซ้ายขึ้น วันนี้ไม่ปล่อย rate นะครับ ก็แปลกใจเหมือนกันเนาะ dev ปล่อย rate หน่อยดี วันนั้นคือปล่อย rate มากนะครับ คือได้แบบตัวละ5เหรียญ5เหรียญนะครับ ถ้าเราหักเมื่อกี้ก็คือเราจะได้ 2 ใช่ไหมเพื่อนๆนะครับ แต่ค่าเฉลี่ยผมจะคิดให้เป็น 3 แล้วกันนะ เพราะว่ามันมีบางครั้งที่เราได้ 4 ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาคิดรายได้กันนะครับ ก็รายได้นะครับจะอยู่ที่ 3 คูณ 12 นะครับ จะอยู่ที่ 36เหรียญฟิตนะครับ เอาราคาที่คนตั้งรับนะ 36 นะครับ วันละประมาณ 12 นะครับ 12 WAX นะครับ หรือว่า น่าจะ 12 WAX แหละนะครับ 12 13 ประมาณนี้ 12 WAX WAX ตอนนี้คือ 4.5 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ประมาณ 54 บาทนะครับเพื่อนๆเดือนหนึ่งนะครับ คูณไป 31 นะ ก็ประมาณ 1,674 บาท อันนี้ราคาณจุดที่ผมคิดนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าราคามาลงหรือว่าราย ROI เราก็จะยืดยาวขึ้นเพิ่มขึ้นนะ ส่วนตัวเพื่อนๆก็ควรที่จะระวังไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าตรงนี้ผมก็ไม่สามารถบอกเพื่อนๆได้ว่ามันจะขึ้นมันจะลงนะครับ อาจจะมีคนเล่นกราฟก็คือว่าดันราคาซื้อเหรียญหมดตลาดนะครับ เพื่อนๆเห็นปะกำแพงมันน้อยมากเลยนะ ถ้าเราดูมูลค่าตรงนี้คือ 9,000 WAX เนี่ย บางคนอาจเขาจะมี WAX เยอะ เขาอาจจะลากตรงนี้เหรียญหมดกระดาน แล้วทำให้คนคิดว่าไม่มีเหรียญแล้วนะครับ ก็เลยต้องทำการซื้อเหรียญมากขึ้นอะไรแบบนี้ แต่ถ้าเรามาดูไล่ดูออเดอร์นะครับ ออเดอร์ที่ตั้งถามว่า มันเยอะไหม มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ แต่ก็ต้องดูไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเป็นบาร์โค้ดอย่างนี้ไป นานๆไม่ได้ ส่วนตัวผมชอบนะ ถ้าเกมนี้นะครับ เปิดในช่วงปีที่แล้วจะเป็นเกมหนึ่งที่ดังมาก ปีที่แล้วเราพลาดในเรื่องของการ burn NFT นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนนะ ทุกๆเกมจะไม่มีการ burn NFT นะครับ แต่พอมาคิดการ burn NFT ในปีนี้ ปีที่ทุกคนเจ็บมาจากปีที่แล้ว มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับฟังก์ชันที่แบบ อะไรอะทำไมต้องเล่นอะขุดขายขุดขายไม่ดีกว่าหรอ เนี่ยผมมี 20 ผมก็ถอนมา 15 ใช่ไหม ผมถอนมาผม มาขาย 15 ถือเนี่ยนะครับ ผมก็ได้ 5 WAX ได้กะเพราจานหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ดิ ได้น้ำแก้วนึงอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเปรียบสมัยนี้อดีตกินวากิวนะครับ สมัยนี้กินอะไรเนี่ย <laughs> กินแกบนะครับ อะไรแบบนี้เนาะ ก็โอเคนะครับ เพื่อนๆ ก็น่าจะประมาณนี้ งบก็ประมาณ 30 ดอลนะครับ บวกกับการ staking ด้วยนะ เพื่อนๆ ก็ลองชั่งใจกันดู ผมก็ เล่นแบบนี้แหละนะครับ อย่างน้อยคือมันก็ไม่ได้อะไรมากมายสำหรับตัวผมนะ มันก็จุดอิ่มตัว ผมก็เข้าใจเพื่อนๆ หลายๆ คนที่แบบ ผ่านพ้น อะไรมานะครับช่วงนี้ก็ทับมือไว้นะครับ ทับมือไว้แล้วก็ผ่าน ปีที่โหดร้ายแล้วก็ผ่าน เดือนนี้ไปให้ได้นะครับก็เดี๋ยวเราค่อยมาเจอในวันที่ดอกไม้มันเบ่งบานดีกว่านะครับวันที่สวยงามวันนั้นมันก็ต้องมามันต้องมีสักวันนะครับอะไรอื่นๆแบบนี้เนาะโอเคนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you again next time บ๊ายบายจ้า